เอาอีกไหม ไม่อิ่มไม่อิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาอีกนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อ่ะลูกอ่ะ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 โอ้ย โอ้ย กินโชว์ด้วย ใช่ไหม กินโชว์ด้วย เอาลูก เร็ว ไหนอะไปไหนอะ มานี่มานี่ เอา อ้ำอ้ำอ้ำ อืมได้แล้วได้แล้วไปละ มาละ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นลูก อืม ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมเอ้า เอ้าเอ้าอืมไม่ต้องแย่งกันอร่อยมาก ใช่ไหม น่ารักจัง อืมน่ารักจังกินโชว์ด้วย อิ่มไหมนะ กินโชว์ใหญ่เลย กินโชว์ใหญ่เลย อืม ว้าว